ครับคลิปนี้พามาดูมะเขือแปลกครับนี่ครับ เขาเรียกมะเขือตุ๊กตานะครับ
หรือมะเขือโปเกมอน
มะเขือตุ๊กตามะเขือแปลกๆครับนี่ครับ ดูครับมันจะมีจุกนะครับ นี่ครับ มันจะมีจุกครับ เหมือนตุ๊กตาเลยนะครับ ที่แรกไปเห็นต้นมัน ต้นก็เหมือนต้นมะเขือนะครับแต่ลูกมันดู เหมือนตุ๊กตาเลยมี5แฉก ที่ลูกสมบูรณ์จะมี5แฉกนะครับ อันนี้5แฉกเท่ากันแต่ว่าลูกเล็กหน่อย เนี่ย ดูเม็ดครับ เม็ดก็เหมือนมะเขือทั่วไปนะ นี่ครับ นี่จะไปปลูกครับ ไปเก็บมา
ได้เมล็ดพันธุ์มาจากหน้าตยด44หน้าทางเข้าตยด
ลูกแก่ๆ จะไปปลูกครับ นี่ครับลูกมัน เหมือนตุ๊กตาเลยนะครับ ทีแรกนึกว่าเขาตุ๊กตามาแขวนไว้ จริงไม่ใช่พอไปดูใกล้ๆอ้าวเป็นมะเขือเนี่ย แต่มันกินไม่ได้นะครับเขาปลูกไว้สวยงามไม่ใช่ นี่ครับ คนปลูกเขาเรียกว่ามะเขือตุ๊กตาครับ มันก็เหมือนตุ๊กตาจริงๆสีสันสวยงามมากเลยครับ ดูเม็ดมัน เม็ดที่แกะแล้วนี่ครับ แกะออกแล้ว ดูเม็ดดูเนื้อก็เหมือนมะเขือนะครับ ดูเม็ดดูเนื้อมันก็เหมือนมะเขือทั่วไปครับ แต่ดูข้างนอกมัน สวยงามน่ารักดีครับก็เลยจะ เก็บเอาพันธุ์มาปลูก นี่ครับปลูกไว้ดูเล่นสวยดี แต่บ้านใครมีเรียกมะเขืออะไรก็ช่วยบอกด้วยนะครับถ้าใครรู้ครับ เขาเรียกมะเขือที่นี่เขาเรียกมะเขืออะไรนะมะเขือตุ๊กตาครับ โอเคนะครับ โอเคครับ